ล่าสุดที่ชลบุรีมีเหมือนกันหนุ่มคนนี้นะคะคาดว่ามีอาการป่วยจิตเวชเพราะพูดจาวกวนอยู่เลยไปทุบทำลายรถของคนที่เขามาจอดส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนอย่างเงี้ย
อ้าว ฮะ
ทำลายทรัพย์สินของชาวบ้านเสร็จเนี่ยหนีไปซ่อนอยู่ในบ้านคนโดยที่ยังมีอาวุธอยู่ด้วยเจ้าหน้าที่นำกำลังเรียกว่าเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษหรือหน่วยสวาทเนี่ยบุกมาเจรจาเกลี้ยกล่อมเพื่อควบคุมตัวไปดูภาพกันค่ะ
ให้คุณออกมาโดยดีออกมาโดยดีนะครับ ดูประตูหลังด้วยนะครับ ดูประตูหลังด้วยสักออกมาสักออกมา สักออกมาออกมาให้เร็ว
ไม่เป็นไรฟังไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น
ซัก
โอ้
ออกมาเถอะซัก
ฮะ
ยกกันมาทั้งกองแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเพราะ
คนเยอะมาก
คนเยอะเพราะว่าหนึ่งคือสักก่อนหน้านี้คลั่ง
เออ ฮะ
สองที่ซ่อนอยู่ในบ้านคนอื่นเขาเนี่ยมีอาวุธ
โอ
อุปกรณ์มาหมดเลย้นะคะไม้งงไม้ง่ามไม้ตะขอมีหมด
เนี่ยดูสิ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้โทรโข่งตะโกนเกลี้ยกล่อมออกมาโดยดีเถอะครับ
ครับ
นะสุดท้ายจับกุมตัวได้
อืม
นี่เป็นภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านบึงที่ชลบุรีคุณผู้ชมพร้อมหน่วยปฏิบัติการพิเศษชลบุรีหรือหน่วยสวาทนะคะคุมตัวชายที่คลุ้มคลั่งอยู่ในบ้านพักที่พื้นที่เทศบาลเมืองบ้านบึงหลังจากเจ้าตัวเนี่ยไปทุบกระจกรถยนต์ของชาวบ้านที่เข้าขับรถออกมาทำธุระมาส่งลูกหลานเข้าเรียนเสียหายหมดเลยหลังจากนั้นก็ประสานให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยกันจับที่ต้องขอหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าร่วมปฏิบัติการครั้งนี้เพราะกลัวคนร้ายเนี่ยจะมีอาวุธร้ายแรง
ครับ
และเป็นอันตรายได้ต่อมาทราบชื่อผู้ก่อเหตุคือในศักดิ์พบว่ามีอาการป่วยจิตเวชค่ะเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อมให้ในศักดิ์มอบตัวนานเป็นชั่วโมงก็ยังไม่เป็นผลสุดท้ายเลยแบ่งกำลังออกเป็น3ทีมใช้โล่กำบังและใช้ไม้งามตะขอค้ำยันแต่ก็ยังเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคุณผู้ชมดูเจ้าหน้าที่ฝั่งหนึ่งมีโล่ฝั่งหนึ่งมีไม้งามนะคือด้วยความที่ตัวผู้ก่อเหตุเขาอยู่ซ่อนตัวในบ้านเลยไม่ออกมาเนี่ยมีไม้งามก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ
ครับ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่เลยพังประตูด้านหน้าออกก็เป็นจังหวะเดียวกับที่นายศักดิ์เปิดประตูด้านหลังออกมาพอดีแล้วยอมให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้สำเร็จค่ะทีนี้จากการตรวจค้นในบ้านน่าตกใจที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ด้วยก็คืออาวุธที่เจอ
ฮะ
โอ้โห นี่
โอ้
มีดปลายแหลมเนี่ย
ครับ
2 เล่ม อีโต้อีก1เล่มเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะขณะที่ตัวนายศักดิ์พูดจาวกวนสาเหตุที่ไปทุบกระจกรถชาวบ้านเนี่ยอ้างว่าจะถูกรถพุ่งชนเลยต้องป้องกันตัวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เลยคุมไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อนแล้วเดี๋ยวประสานหาญาติดูซินี่เป็นเราเราก็พูดไม่ออกเลยนะ
ฮะ ใช่ไหม
ขับรถมาจะมาส่งลูกไปโรงเรียนขับรถออกมาทำธุระกระจกรถโดนคนป่วยจิตทุบแตกแบบนี้แล้วไม่รู้ว่าพอเขาอ้างป่วยจิตเนี่ย
เออ
จะกลับมารับผิดชอบได้ไหมอ่ะทีนี้จะหาตัวญาติก่อนนะตำรวจบอกแล้วเดี๋ยวจะได้ประสานญาติมาไกล่เกลี่ยเรื่องความเสียหายแล้วก็ส่งตัวในศักดิ์เนี่ยไปรักษาอาการจิตเวชต่อไปนะคะ
ครับ นี่ ครับก็ต้องให้ญาตินี่แหละมารับผิดชอบ
ถูกต้อง
เพราะว่าคนอื่นเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาไม่ได้รู้เรื่องนะ
แล้วถ้าเกิดว่าญาติปล่อยปละละเลยจริงๆนะคะอาจจะต้องโดนคดีไปด้วย
นะก็ช่วยกันดูแลนะฮะว่าใครที่มีคนที่ป่วยทางจิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องช่วยกันดูแลอย่าให้ขาดยานะครับพาไปหาคุณหมอนะฮะ